ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
ต่อไปก็จะเป็น ลูกอมกันแล้วกันครับ ลูกอมเนี่ย เป็นลูกอมที่สมเด็จพ่อเจ้าท่านสร้างไว้นะฮะ หัวโตวัดระฆังพ.ศ. 2400 หัวโตวัดระฆังพ.ศ. 2400 ท่านสร้างไว้เป็นกลุ่มเลยฮะแต่นี้ผมขออนุญาตท่าน แกะเอามาจากกลุ่มเม็ดหนึ่งลูกหนึ่ง ที่ให้ดูในหนังสือนี่นะครับ เห็นไหม แกะมาเม็ดหนึ่งเพื่อมาศึกษาครับ ลูกสะกดทองคำเนื้อแปด สร้างที่วัดระฆังรศ. 84และบันทึกอักษรขอมไว้นะครับ ปั๊มลึก ด้วยหัวนะโม รอบ องค์ลูกสะกด หรือ เม็ดกลมลูกนี้ ผมแยกออกมาจากพวงเพื่อเอามาศึกษาครับ